สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำขนมแตงไทยสูตรนี้ทำง่ายแป้งนุ่มหอมหวานอร่อยพร้อมแล้วไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันครับ แตงไทยสุก500 กรัมแป้งข้าวเจ้า130 กรัมแป้งมันสำปะหลัง30 กรัมน้ำตาลทราย160 กรัม หัวกะทิ40 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชามะพร้าวทึนทึกขูดเส้นใช้100 กรัม เริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกให้เราผ่าแตงไทย ควักเมล็ดกับไส้ทิ้งไปนะครับ ขูดเอาแต่เนื้อแตงไทย500 กรัม ให้เราเตรียมกระมังผสมมาครับ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งมัน เนื้อแตงไทย เกลือป่น น้ำตาลทราย และสุดท้ายหัวกะทิ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ พอขยำคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปหยอดลงกระทงได้เลย ก่อนจะหยอดก็ให้เรานำมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นมาโรยเกลือเพิ่มรสชาติครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แจ็คได้เตรียมกระทงใบตองไว้แล้วนะครับหยอดขนมลงไปได้เลย ก่อนจะหยอดก็ให้เราคนก่อนนะครับ พอหยอดลงไปหมดแล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดเส้น นำไปนึ่งได้เลยครับ แจ็คก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนำขนมขึ้นนึ่งได้เลย ใช้ไฟแรงในการนึ่งเป็นเวลา20 นาที ครบ20 นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาดูครับ โอ้โห สวยงามกลิ่นหอมมากๆครับ ยกลงไปพักให้เย็นตัวครับ ตอนนี้ขนมเย็นตัวลงแล้วนะครับมาชิมกันได้เลย นี่นะครับ ชิมดูครับ อร่อยนะครับเนื้อสัมผัสของขนมนุ่มมากๆกลิ่นหอมรสชาติหวานนะครับละมุนมากๆเลย ทางบ้านลองไปทำตามกันได้เลยนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ